<coughs> อันนี้อยู่ช่องว่ากันกับผลรายการแค่เกณฑ์อันนี้โอ้ใหม่นะครับได้ skin มาใหม่ที่ไม่สนใจนะครับแต่ว่าไปบอกข้อนึงนะ เราเราบอกบอกฟูมีอีเวนต์ใหม่ครับอีเวนต์ใหม่ นี่คืออีเวนต์คืออีเวนต์ฮาโลวีนครับอีเวนต์ที่ดีนะ จริงๆอีเวนต์ที่ดีก็คือมันมันทำให้ปีเผาได้ด้วย ไม่เชื่อผมเหรอลองดูนี่สิ ผมเคยทำนะมันใช้แก่ อะไรจะละ นี่ร้านเอร้านผมไม่เผาแบบผมเริ่มป่าแล้ว จริงแล้วการปีนเผาก็จะไม่ไม่ไม่ถึงคือว่าคุณจะเปลี่ยนนะคือเรื่องคือมันมันเหมือนส่วนอ่ะ มันก็จุ่มผลไม่คล้ายๆกันอยู่ไอ้ว่ากูสูญเผาเฉย ที่เผามันมีเผาเงือกเผาเผานก เพราะเผานกคือผมที่ว่าเห็นเผามันมีปีกแล้วเผาไปคือเผาอ่ายแล้วเผาไม่มีเผาเออ เผาเผาอยู่ไหมมีเผาไม่เยอะสุดอะแต่ว่าสอนวิธีเอ้ยอะไรวะ ไปสอนวิธีหานี่ ให้มันเกี่ยวสอนมันเกี่ยวกับหากระดูกมาจากไหน นี่คือเนี่ยกระดูกกระดูกเนี้ยเอาเอามาแลกกับ เอาเกี่ยวกับคือ เกี่ยวกับอะไรวะ เกี่ยวกับหาผลเกี่ยวกับหาเผาใหม่ใช่ไหมถ้าจะได้ศูนย์ได้มันก็คนขามันสามร้อยบาทพอเสร็จแล้วไงผลแค่มาสอนทุกคน ซึ่งสอนจะได้เผาใหม่ อันนี้ผมจะสอนว่าจะไหนครับ คือไอ้กินเนี่ยไอ้ไอ้โคฟูดน่ะมันจะมีถึงนั่นคือก็คือจะมีถึงนั่นคือจะมีกล่องดำว่ากล่องดำ กล่องดำนี่คืออย่าคิดว่ามันอะไรนะคือแค่เก็บมันไม่ใช่ง่ายนะแค่เก็บนิดเดียวก็จะได้ของแล้วง่ายอันนี้ผิดคุณคิดผิดแค่เกะเดียวก็ถูกกระทืบแล้ว เผาดังก็กล่องดังก็จะมีผู้เว้นอยู่ผู้กระดูกฮาโลวีนผู้มันไอ้คุณไอ้คุณฆ่ากระหมดไอ้กูจะกระดูกมันเลยไอ้เยอะนะ ดีทุกคน ทุกคนเขาไปหาทุกคนเขาไปหาทางอานะไปหานะ คิดนี้ผมไม่ฟังนะไอ้คิดนี้สอบว่าหาจากไหน ไอ้นี่หลังคาหน้าวะหลังคาหน้าลิงจริงๆมาอายซะ นะครับลิงมาเลยเอ้ยอะไรวะ ไอ้คนช่างมันช่างมันอย่าอย่าสนใจครับอย่าสนใจ อย่าสนใจครับโอ้ยอย่าสนใจ เออโอเคผมมีใครที่สังเกตเหรอใครที่เกิดเอาว่ามาจากไหนคนที่อยู่โลกคนที่อยู่โลกหนึ่งที่เวลสองร้อยหรือ หนึ่งร้อยไม่เข้าใจว่าจากไหนมันมันจะ ไอโอจมูกยาวๆชื่ออะไรวะ แต่ว่าคิดไม่ออกเฉยดีว่าเฟงกี้หรือ โอซุงโงซุงโงไอ้ใช่ไหมใช่ไหมถ้าชื่อไปชื่อนี้ ไอโอจมูกยาวๆมันจะขายมันเจ็ดแสนห้าหมื่นโคตรแพงเลยแต่ว่าคุณอยู่มันทำให้สังเกตแล้วก็เดือดด้วยวะ โอเคเลยครับ มันมันมันจะถูกทุ่มเลย อันนี้ผมผมผมคิดว่าหาจากไหนผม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 ไม่หาให้เลย เพราะมันจะหาทุกแมทเลยว่า นี่ครับเห็นไหมนี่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 กดดำน่ะไม่นี่ไม่นี่คนแบบนี้ไม่นี่เห็นไหมไม่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็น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 ไหม คุณเก็บนะแล้วมีผู้นี้มาไอเรา ใช่ผู้นี้ไง เอ้ยผู้กระดูกนี่ไงไอ้ว่า เขาควรได้เอาจริงๆผมว่าพูดจริงว่ามันมันจะให้อยู่ประมาณนี้ยี่สิบอัน ดีไหม คือเดียวมันอีวันไอ้สมมติว่ามันไม่คุ้นว่ะเขาก็เลยเอาฆ่าด้วย ถ้าไม่ฆ่ามันไม่คุ้นครับมันไม่คุ้นเลย โคตรไม่คุ้นเลยว่ะครับ เอ้าไม่ไอมันไม่ยังไม่คุ้นเลย เออค่ะ คนที่บอกคนเออมีคำยาวที่หมดโซนครับ นี่ครับคุณที่เกะเยอะคุณจะได้กระโดดมาไอ้กูก็เกะถึงสามร้อยนะครับสามร้อยถ้าไม่เกะก็ เจอค่าค่าทิ้งเอ้าไม่ได้วะ ได้ละ ให้เกะดูสามร้อยนะครับเกะดูสามร้อยเลย เออนี่ก็จริงแล้วไอ้ผมผีต้องมาจากไหนมาจากมาจากเกาดำ เกาดำมันจะมีโอกาสที่จะมีมันจะให้ผลดีนะให้ผลผีมาใช่มันดีนะผลผีไอ้โกนอยู่นะโกนดีอยู่ไอ้อย่าอย่าไปหาฟ้านะมันไม่ได้ผลอะ เหมือนผลแสงที่ฟ้าได้สบาย ไอ้ผลที่เสียก็ผล เสร็จแล้วก็ผลไปทันทันฟ้าอร่อไปกันเลย นี่ข้อนี้ข้อสรุปว่าผมอันที่ผมสอนเมื่อกี้ เข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดกันนะคุณก็ได้เก็บให้ได้แต่ว่าจะมีสอนแต่อีกนึงนะถ้าเก็บถึงหก กระดูดหนึ่งร้อยห้าสิบก็มันจะสิ่งที่ผมว่าไม่เอาดีกว่าคือมันมันจะมันจะ เริ่มมาจุดแรกเลยคือเริ่มมาจุดจุดหนึ่งใช่ไหมน่าใช่อ่ะ คือจะหมายว่าสิ่งที่เพิ่มมาคือ จะรีจะ reset เผ่าใหม่แต่ว่าการ reset เอาไปคือ reset หนึ่งให้ reset กระสุนผมมันจะคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบบาทนะไอ้นี่ผมไม่เอาอ่ะเพราะมันผมขี้เกียจจะฟานะนะเพราะว่าผมเหนื่อยมากแล้ว เหนื่อยปวดสมองจะฟานเยอะแล้ว ผมผมเจอที่มันเบื่อแล้วไม่เอาผมเบื่อ คือใครจะเอาก็เอาเลยเอาเชิญเลยเชิญเลยแต่มันคือข้อแนะนำผลถ้าคุณจะเอาไหม เสียฟรีๆคุณเวลประมาณหนึ่งหนึ่งพันเอ้ก็เอ้ก็ได้ ซื้อกระดูกหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบมา ได้แค่ไปเอา ซื้อผลแค่ซื้อศูนย์ร้อยห้าสิบบาทแล้วจะซื้อผลใหม่มันคุ้นไหม ทำไมคุ้นผมก็ไม่คุ้นกว่ายังไงคุณก็แค่ไป แค่แค่เก็บกระดูกมาสามร้อยอันพอนะครับ แค่นี้คุณก็ได้ คุณก็แค่ซีซูนเผาไหมเผาอะไรอันนี้เนี่ยเป็นเผาที่ผมชอบมากเผาเผาเงือก วันนี้ผมก็กลายเป็นฉลาม โอเค เฮ้ยนี่คือ คนปาวุกาเฮ้ยรู้สึกเกอยู่เฮ้ย กำลังของแกเนี่ย ฉันมองคือสิ่งที่อึ้งมากเลยฉันฉันเห็นแกใส่ กางเกงหมาโพนี่ เออแกรู้ได้ไงเนี่ยใครรู้ได้ฉันสวยแน่นอน ฉันจะฆ่ากินปลาเออพอดีเลยจะฆ่าแกได้จะได้อ่านฟรี เอาไปดิ ไอโอนี่อะไรนะครับไอโอนี่มันใช้พลังหนึ่งพลัง พลังเบิร์ด หมายถึงมันยนต์เบิร์ดนะถึงว่ามันเอามันเรียก อาร์ พี จี นี่ไงล่ะไอ อาร์ พี จี แต่ว่ามัน มันจะมีโอกาสนึงที่ได้อะ อาร์ พี จี มันนะมันเป็นโอกาสที่ อาร์ พี จี มันดูเออมันดูดีนะแต่ว่าผมไม่ใช่ผู้ใช้ผลปืนไม่ใช่พลังปืนก็ดูหวยเดินใครเกิดได้ใครได้ อาร์ พี จี ก็โอ้โหอะไรนะ แต่ว่าใครคนเอาพลังปืนมันจะแรง ใครได้ก็ ฆ่ามันรัวนะครับฆ่ามัน หนึ่งร้อยโอหนึ่งร้อยโอพอนะครับหนึ่งร้อยโอพอแล้ว โอพอแล้วครับ โอเค ขอฟังเสร็จผลก็ไปหาเล่นๆดีกว่าเพราะมันเบื่อ จื้อจื้อ จื้อ นี่อีกออกเลยที่หลายฉันคุดว่ะ นี่แหละว่าแต่ว่าผมสอนว่าจริงเนาะ ไอ้ไอ้แค่คิดทางเกมดีไงไหมดีนะ จื้อจื้อนี่แกทำยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวแกจะอ่อยแกสองรอบนะเอาไม่เห็นเข้าทีวะ ตัวทีไอ้น้องพี่เก่งกับไปอ่ะมันคือพลังอะไรนึงเนี่ยเป็นที่สังเกตคือ กูโหลดได้ว่าคือไม่ใช่ผลนี้ก็ได้ผลเออผลว่าผลที่โหลดผลที่ผลด่าได้ไอ้มันเป็นเบื่อแต่ว่าจะเป็นหมาอะไรอย่างเดียวมันโหลดได้หมดเลย ไอ้ไอ้ผลมันโหลดมันหมดไม่ได้เป็นอะไรที่ยิงไม่ได้มันตายง่ายเลยใช่ครับแต่มันแพ้ไอ้มันโดนด่าไม่อะไรไอ้ว่ามันใช้แค่สองครั้งพอ กูผู้สร้างว่ากูมันโกนกันไปหน่อยน่าใช่แต่ผมก็ดีใจนะเพราะว่าผู้สร้างใจดีกับผมมากเลย ให้ใช้ ใจคือ มีฮาโลวีนเป็น เป็นเออโอ๊ย ที่มอทานวินที่มีแบบ มีแบบให้สูงสูงเผาได้ด้วยผมไปขอบคุณมากแล้วว่าผมจะได้เผานี่มานานแล้ว ไม่เคยได้เผาอะไรเลยอ่ะไม่ได้เผานู่นอย่างเดียว เรื่องกี่อะไรกี่อาหารเรื่อง รู้ไหมผล ผมเรื่องผมเรื่องอาหารใหม่ไหนผมไม่เคยได้เผาอะไรเลย เผาแค่ใครเผานกคนหนึ่งอ่ะ มีความสนใจแล้วจะเราจะได้ว่าผมพูดว่า ไม่มีวันจะได้เผาไหนเลยตลอดกาล แต่ยังไงดีอยู่มันมีให้โอกาสได้เผาอยู่อ่ะขอบคุณมากเลยครับ ผู้ชอบเกมมาเลยเออเหอะอะไรยิงมึงหวานกับเรื่องคานะเอออย่างนี้มัน อยู่ค่าง่ายนะเอาผมพูดมากไปหน่อย เฮ้ยได้ได้ก่อนคนนี้ใส่ว่าจะว่า ไอ้วันสเกตดิ สเกตดิโห นี่นายใส่สกินนี่ด้วยเหรอ แกรู้ไงว่าใส่ไหนวะ โอ้จริงผมรู้ว่าไอ้นี่เกมมันรู้เอ้ยมันแบบว่ามันสามารถโหลดเหมือนด้วยวะผมผมเคยรู้มาก่อน คิดรู้ไงวะอ๋อสิ่งแกใส่อ่ะ ไอ้โรจิ เออเดี๋ยวจิตายซะไอ้โง่นี่นี่นี่อันนี้ฟังง่ายดีอยู่ใกล้กัน โอเค จะเลิกพูดเอ้า จะเลิกพูดรีฟันเสร็จเลย go จะฟังถึงเวลประมาณ มาแต่ว่ามันสี่ห้าพอ ยูชนเบื่อเอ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 อมันจะทำไปอีก เดี๋ยวนะ เสียก็ผมจะพาดูว่าหาจะหา จะหาพลังที่สังเกตยังไงไปหาไอ้เจ้า จะเบื่อยาวๆอ่ะ โอ้คนโอ้คนวันพีผมมันมีชื่ออร่อยเลยว่ะ อาจจะได้คือทันจิหรือโซโลหรือวันลูฟี่หรืองูเขาก็ได้มิกมันก็ได้หรือ หรือไคโดก็ได้ หรือเชงคุก็ได้ แต่ว่าสองคนที่พี่น้องพี่น้องของ ลูฟี่ผมจะไม่ได้นะชื่อว่าอะไร เฮ้ยจะคิดว่าเป็นพลังที่สุดยอดมากพลังโกนเอ้ยจะลูฟี่ได้อ่ะ ลูฟี่มันอ่ะพลังโกนเหมือนกัน โซโลพัน ทันจิก็พลังโกนอ่ะโซโลก็พลังโกนเหมือนกันจะได้โอโกโกนอ่ะ ของจริงก็เออรู้คุณเบื่อเขาเขาเบื่อผล ก็ก็ก็ โอเค มันมันอาจจะไม่ไหวจะพูดใครอ่ะมันคนที่พูดเยอะนะครับคนพูดพูดมากอะไร แต่คนที่อยู่กันไม่ได้พูดที่พูดมามันอยู่ไม่ได้วะ มีคนที่ชอบกันไปอ่ะ เอ้ยบอกให้ว่าจริงครับที่สังเกตไม่มีระไม่มีหลักสูตรนะ หลักสูตรจากว่าถึงอย่างคือคุณได้ไปเรื่อยๆคุณได้หลักสูตรมาสังเกตคือไม่รู้ว่าจะเอาจากไหน คือคือหลักสองก็คุณจะสามารถเห็นอย่างเลยเห็นเขาใช้ผลอะไรว่าเขาใช้ผลอะไรว่าใช้ดาบอะไรว่าใช้ปืนอะไรว่านี่ใช้ได้ดูไอ้ทำเพื่อ ใช่ ให้พอ เอาดีกว่าเอาพลังดีกว่าเอาพลังพอปีศาจดีกว่าพอที่เสร็จก็ผมจะไปพาดูนี่นะไปพาดู สูงหัวเปล่าวะไม่ใช่มัน เอาว่ามันนี่ผมได้ไม่ได้หนึ่งล้านนอนเพราะว่าได้แค่แค่เก้าแสนเลยก็ได้ เอ้จริงผมผมว่ามันจะฟาดีใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันไม่ฟาดีคือมันหมายถึงว่าใครชอบคือใครไม่ชอบคือของเขาเขาจะชอบผมไม่ชอบนะเพราะมันดูคือผมไม่ชอบมาอีผมไม่ชอบอีผลอ่ะ คือมันดูมันดูมันดูเหยียดหยานว่ะอีใครอีผลไอ้ไอ้เจ้าของอื่นเนี่ยมันคือเล่นเล่นอะไรเฉยไอ้ไม่ก็ฟานอ่ะ คือใครชอบผมพักก็ชอบอีเลยก็เอาผมไม่ผมไม่ด่าเขานะไม่ควรเลยผมไม่เอาผมพานะ นี่ผมพาจะเอาไปเอาไปเล่นเล่นเฉยๆแบบเล่นเฉยๆไว้เอาไว้ดูว่าให้มันถึงเอออังก่อน คือผมอาจจะเปลี่ยนผลใหม่ ทำนี้ จะทำเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาเอาได้ผลแบบพลังโคตรเลย แล้วจะกลายเป็นคนสุดยอดอำนาจไอ้ขอร้องไม่ก็โดนนี่ก่อนนะ เอ้ยเอ้ยลุกมาเหมือนเดิม ผมไม่โดนแฮกก่อนนะผมที่จะคนแฮกมากเลยใครแฮกขอโกกแฮกเลย โอ้มันว่าจะฟังง่ายๆไม่ง่ายๆนะแต่ไม่อีกว่ามันถ้ามันกำลังโปรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับฟ้าเนี่ยฟ้าเนี่ยให้ให้ค่อยบอกฟ้าเอง ก็มานั่นดูคนที่ขี้เกียจฟ้านะ ไม่อะไรครับไม่เป็นไร เข้าใจได้ แต่ว่าคนขี้เกียจฟ้าไอ้ผมก็ฝืน อันนี้เขาผมจะพาไปนะ เสร็จแล้วก็บอกว่าไปรังเกอย่างนี้กัน คือฟ้าเสร็จก็ไปรังเกน้อยไม่เหมือนคืออื่นไม่คืออื่นนะผมจะ ไม่รังแกแค่รู้มันมีแล้วอ่ะ ที่นี่คือที่จะเป็นเรื่องศูนย์นะ โอเคเขาจะพาไปดูนะ เออมีชิ้นนั่นคือการนอนแดไอ้บอลนะไอ้บอลนี่มันให้หนึ่งสองร้อยสองหมื่นเลยโคตรเยอะ ฟันไอ้เอ้ยเอ้ยอันนี้ไอ้น่าไอ้น่ากลัวเลย เอ้ยไอ้เหี้ยคือได้ไม่ไม่บอกคือได้ไม่บอกว่า คือได้ไม่บอก อันนี้คือซื้องอใช่ไหม จุ่มยาวๆอ่ะไม่เห็นยาวเลยอ่ะ เขาจะขายคาคิสังเกตให้นะเขาจะเขาจะขายมาเจ็ดแสนห้าหมื่น ไม่เชื่ออยู่นี่ ไอ้อยู่คิดดูดูคิดหมดได้นะไอ้ไอ้ว่าอยู่คิดเจ๊ก็จะได้อีอาร์ด้วยนะครับ คือเขาขอซื้อไปแล้วไอ้ไอ้รู้ก็มันราคากี่บาทไปดูคลิปอื่นก็ได้นะไอ้คนนั้นนะมันราคาเจ็ดแสนห้าหมื่นพูดจริงๆไม่ได้โกหกใคร ไอ้ยี่ผมรู้ได้ไงไหม นี่เขาได้ไหม คนโกหก ผมเคยเห็นมาก่อน คนเห็น นี่ไงจะก่อนนั้นแล้วคนเห็นโกหกใครไม่ได้เอาไหม คนเห็นโกหกใครไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละวะเอ้ย เอ้ยอีแวนเอ้ยเอ้ยอย่าก่อน เฮ้ย เอ้ยยาวยาว ตายซะ มันจะเกลียดดีกว่าเอ้ยเอ้ยกัน โอเคอายเหวะ อันนี้กี่เท่าไหร่นะกี่เท่าไหร่วะ โอ้เอ้ย โอ้ลืมไปคุณมีพลังพิเศษด้วยนะโอ้ลืมไปอันนี้มีทาระนะทานี่มีไม่ใช่ร้านหาของเกินอันเป็นทาระเกิดอันฟรีๆ ทำไมมันไม่เป็นสีนี้วะ ไม่เป็นสีฟ้าวะก่อนฟ้าไม่มีวะ โอ้แย่ก่อนฟ้าไม่มี แย่วะ ไอ้นี่มันอ่านง่ายอยู่ จริงๆอาจจะ ว่ามีโอกาสคุณคุณจะได้ผลที่มีโอกาสจะได้พลังพิเศษนะ ที่คุณจะแค่เก็บส่วนคุณขี้เกียจจะหาหนึ่งก็คุณแค่เก็บก่อนเลย ผมก็คิดว่ามันดูไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบฟ้าแล้วว่ากังฟ้าคือชีวิตของผมเลย ที่ที่ไปคือไปที่นี่อ่ะ ที่ เราชอบไปที่นี่ว่าอะไรที่ของป่ามันดูสนุกดี โอ้เราเจอทุกคนเขาเจอเหยื่อแล้วไปหากันเถอะ เอ๊ะ ก่อนดำเหรอ ไม่ใช่ดีกว่า โอ้โซนนี้ว่าเจอคดีเขาใช้น้องใช้ไม่แน่ <laughs> โอ้ยสบายเหลือเกิน ฮะ ไม่เยอะๆนะ มันแปลกๆว่ามัน หอป้ามันจะอะไรอะไรสองมันก็วิ่งไม่ใช่เหรอ อ๋อก็เขาของคีไปเองครับอ๋อไอ้ด่านนี้มันสามารถทนน้ำได้อยู่ทนน้ำนิดหน่อยไม่ถึงทืนได้นะ โหมีส่วนแต่ว่าไม่อีกว่ามันมีพลังใหม่หรือพลังที่เป็นดาบใหม่เนี่ย ดาบใหม่พิเศษที่ว่า ว่าที่นี่ไม่น่าอยู่นะครับไปเถอะอ้าว่าถึงมันอีกใครไม่ได้ ครับเดี๋ยวก็นี่นี่นี่ก็เถอะรอเลยครับ มันยังวะไม่มามันนี่คือคนระดับเออน่าเป็นโล่โล่สาร เพราะด่านนี้ผมรู้ได้เพราะมันเป็นพลังพิเศษเลย เฮ้ยน้อยเราไม่รังเกียจเขาดีกว่าเขาเขาด่านี่เห็นนะ ไม่ใช่ละไม่ได้เออต่อแล้วนี่มันด่าน้ำน้ำดีกว่าฆ่าเราเลยครับเราเลยฆ่าทีครับ ผู้หญิงเหรอ ไอ้หนูน้อยว่าจริงนะผลแสงเลื่อนนอนๆมันมันวิ่งช้าไอ้หนูน้อย เคยรู้หรือเปล่าเนี่ย ทีนอนผลแสงมัน ขนาดชั้นเนี้ยมันวิ่งน้อย นี่ไอ้ที่มันผลแสงแสงมัน เอ้ย เอ้ย มันจะค้างให้ได้ ที่ที่นอนไอ้มันคือที่มันเป็นควาน รู้สึกที่มันจริงแล้วผมทำอย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่ใส่ชั่วร้ายไอ้ผมเป็นจากชั่วร้ายเอง โคโคคือฮีโร่ไอ้ผมไม่ใช่ฮีโร่ผมเป็นโอรานเอง เป็นโอรานที่น่ากลัวมาก แต่ว่าผมเกลียดที่มันใช่ผลเดียวกันนะ แต่ผมผมไม่เกลียดแล้วผมกลัว ไม่อยากซ่าแล้ว ไอ้ว่าบริการก็ซ่าก่อน ฮะอันนี้ผมเพิ่งบอกช่วยหาฉันคนไง นี่นะมันเอ้ยลุงครับวันนี้ผมได้ซื้อกี่บาทแล้วเอาลุงเหรอ สาธุสาธุสาธุ ไอ้กูหนึ่งไปมันขายเยอะ <sighs> กินนี่ก็ได้ไปก็ได้กินนี่ก็ได้ เอ้ยเยอะนะกูลืมไปว่ะ เออคนครับผมนี่นะเราเราจะคืนนึงเราจะคืนนึงขอไปเก็บอันก่อนไม่นึง มาซื้อผลผมจะซื้อขั้นท้ายพอได้ผลที่ส่วนส่วนรอบสอนส่วนรอบสอนมีข้อดีอยู่ มันจะให้ผลโมจิผลมังกรอะไรมันจะส่วนที่มีโอกาสสูงกว่าที่นี่มันมีโอกาสคือสูงเปอร์เซ็นต์เลย ใช่ โอ๊ยเหนื่อยว่ะ ลองดูผมจะอายไหม โอ้ย ดีเกตเดินแล้ว ถึงถึงถึงเนื้อสอนนะเพราะว่า จริงเรื่องสอนแค่ความเร็วเฉยไอ้ว่าเรื่องสารน่ะขั้นท้ายก็กี่กี่ทางวะ คุณจะมาคุณทำมาสิ่งที่ดีแล้วคือคุณทำมา ว่านายแบบสบายสบายแบบเอ๊ะจะแบบว่านายแบบจิ๊บจิ๊บ เฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ผมกล่าวนานนะเพราะผมไป จริงสิ่งที่มันมันไปป่าเจ้าทะเลได้เลยดีอยู่ อยู่ทางหัวหน้าป่าได้มันจริงมีบล็อกมาที่หน้าก็คือวิวทาน ปีศาจที่น่ากลัวที่ก็ใช้คนแปลกคนป่ามันให้ได้อะ ไอ้คนนั่นจะเรียกคนเหมือนกัน คนจะกลัวเหมือนกันเพราะมันทำเป็นสัตว์ที่อำนาจอำนาจ ไอ้ไงโอ้จิ๊บจิ๊บไอ้นี่อันน้อยไอ้อันดีๆว่ะ ไม่เข้าใจว่ะ นี่เนี่ย ดีอันดี ไอ้อันเยอะแล้วก็อันกี่ใช้กี่อันวะ ไอ้ว่าเราเอาแล้วไปกันเถอะ วันนี้ผมจะสูงผลแล้วว่าขอร้อนนะขอดีๆไอ้ผลมาไอ้ผมว่าว่าหรือผลแสนผลน้ำแข็งก็ได้เลย ผมมาใช้แค่นี้มันมันมีโอกาสได้อยู่อ่ะมีโอกาสได้อยู่อ่ะ แต่ว่าเราสอนมันมีโอกาสผลกระกลับมันได้น้อยขึ้นละ ไม่ไรมีค้างขายผลอยู่ต้องขายผมไม่ถือว่าต้องขายพลังเฉย มันจะพูดอะไรมันไม่ดีเท่าไหร่นะขอขอขอโทษด้วยนะครับ โอเคขอสาธุสาธุ ถูกไหมเนี่ยกี่บาทวะ สาธุสาธุสาธุไอ้นี่ก็ทุสาธุโน อายุอายุอายุ อายุอายุ ไม่เอาคนนี้หัวแอะดูมันโหดไอ้ทำมันพาไม่ดีอะไรโนไอโน อากีโกโก้จีโก้ไอจื้อ สาธุเบล โอ้ยผลไอ้นี่โยมันตีแรงดีอะ เอามันจะให้แกเออเอามันจะให้นะ คือขอ นี่เธอเอาไม่เก่งอังกฤษ เอาไว้นะจะให้เธอจะไม่ชอบเห็นนี่อะไร เอาไว้เลยเอาไว้ใช้เล่นเล่นเล่นกันอะไรหรือไปฆ่าไปฆ่าใครก็ได้ ไอ้คิดที่ผมขอคิดขอลาก่อนนะ คิดหน้าจะจะไปโลกไปนอน จะโลดเดินเหมือนเดินนะโลดเดิน โอเคโอเคโอเคจะเรื่องอะไรอีกอันนึงนะครับคิดหน้าจะไปคิดอะไรผมจะทำให้นะครับบ๊ายบาย ขอร้องพูดอังกฤษในพูดในพูดอะไรก็ได้คือพูดเย็บหรืออะไรก็ได้ อ่าคอนไทยด้วย เฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ยมามาคุยกันก่อนเราจะไปคิดมาคุยกันก่อนนิดนึง โอ้ยคุยกันก่อนนิดนึงดิขอร้องเลย คือก็เขียนว่า โกโค ไปแล้ว ไปแล้วแค่พอ บ๊ายบาย